สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาเที่ยวที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นปราสาทเดอฮานะคะ เป็นประวัติศาสตร์ของเทพนิยายที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นปราสาทเก่าแก่นะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ นี่นะคะ พร้อมกับมีสวนสาธารณะนะคะ สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ ตั้งอยู่ที่เมืองอูเทคนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เมืองอูเทคค่ะ เนี่ยนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะพี่น้อง ได้เดินรอบๆค่ะ บริเวณปราสาทนะคะ เขาจะปลูกดอกไม้ ประดับประดาด้วยดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ หลายหลากสีนะคะ ดอกไม้ค่ะ เป็นปราสาทเก่าแก่นะคะ ในเทพนิยายค่ะ อยู่ที่เมืองอูเทคประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะรับชมไปพร้อมๆกันนะคะสถานที่เต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ มีต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบนะคะ ร่มรื่นมากๆค่ะ นี่นะคะ ดอกไม้ค่ะอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ชื่อว่าปราสาทเดอฮานะคะ อยู่ที่เมืองอูเทคค่ะ นั่นนะคะ Nada ก็ชอบดอกไม้ค่ะ เดินไม่ค่อยจะไปไหนนะคะ ชอบของสวยงามค่ะ ชอบดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ ดูดอกๆนะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ อันนี้อยู่หน้าปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปอีก ด้านหนึ่งของปราสาทนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะมี จะมี คลองน้ำนะคะ ปราสาทตั้งอยู่ในคลองน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ มีน้ำล้อมรอบตัวปราสาทเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น เป็นแม่น้ำนะคะ เป็นน้ำค่ะ ตัวปราสาทจะตั้งอยู่ในแม่น้ำเลยนะคะ นั่นนะคะ ล้อมรอบด้วยแม่น้ำค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง นั่นนะคะ นั่นนะคะ ออกแบบได้สวยงามมากค่ะพี่น้อง ปราสาทตั้งอยู่ใน แม่น้ำนะคะ นั่นนะคะ สวยงามค่ะ นี้เราก็มาอยู่ที่หน้าปราสาทนะคะ เนี่ยค่ะ ทางเข้าปราสาทนะคะ ชื่อว่าปราสาทเดอฮานะคะ สวยงามค่ะพี่น้องข้างหน้าก็สวยค่ะ นู่นป้าป้าเราก็เดินชมวิวทิวทัศน์ไปค่ะ สวยงามค่ะ เป็นปราสาทในเทพนิยายนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ นั่นนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สวยค่ะพี่น้อง Nadaก็เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อจะไปถ่ายรูปค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในน้ำนะคะ มีน้ำล้อมรอบตัวปราสาทเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นน้ำนะคะ ก็สวยงามอีกแบบค่ะพี่น้อง จบจากคลิปเที่ยวปราสาท Nadaก็มาเที่ยวที่สวนผลไม้นะคะอันนี้เป็นลูก red currant นะคะ หรือลูกเกดค่ะ จะมีรสเปรี้ยวนะคะ รสเปรี้ยวเปรี้ยวค่ะ ก็เปรี้ยวมากอยู่นะคะ เหมือนมะยมบ้านเรานะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือลูกเกดสีแดงนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าภาษายุโรปเขาจะเรียกลูก red currant ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้มีวิตามินซีเยอะมากนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆค่ะ นี่นะคะ ลูกสีแดงสวยงามค่ะ อันนี้ป้าป๊าของเราก็จะลองชิมนะคะ เดี๋ยวก็ทำหน้าบีเปรี้ยวค่ะ นี่นะคะ สีสันสวยงามนะคะ พี่น้อง สวนผลไม้ค่ะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ใส่ทำพริกเกลือน้ำปลาหวานโอ้คงจะแซ่บๆนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเปรี้ยวๆนะคะ พี่น้อง กินไปก็เปรี้ยวไปนะคะนี่นะคะ พี่น้อง สีสันสวยงามน่ารับประทานนะคะ เพราะว่าเป็นสีแดงค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง Nada ก็เนี่ยค่ะพาดูดอกไม้นะคะ เป็นดอกไฮเดรนเยียนะคะ สีขาวค่ะ ก็สวยงามอีกแบบค่ะพี่น้อง เป็นดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไฮเดรนเยียค่ะ สีสันสวยงามค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม Nada ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ